สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าช้อปปิ้งหนังจระเข้มาอัปเดต ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ งานสวยงานพรีเมียมผลิตจากจระเข้แท้นะคะ แล้วก็จัดให้ในราคาที่แบบถูกมากๆ แล้วเป็นงานพรีเมียมงานสวยงานส่งออกงานขึ้นห้างค่ะพี่ๆค่ะ เริ่มต้นที่ช้อปปิ้งหัวกะโหลกนะคะ สีเขียวมรกตรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยาม เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะพี่ๆค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้างบน สิบสี่ นิ้ว สูง เก้าจุดห้า นิ้วหนา ห้า นิ้ว งานคุณภาพหลักหมื่นหลักแสนพี่ๆค่ะ งานคุณภาพหลักหมื่นก็คือกระเป๋าหนังจระเข้ทั่วๆไปงานขึ้นห้างไม่มีหมื่นกว่าบาทนะคะ รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่า สามสี่ หมื่นบาทแล้ว น้องเอ๋จัดให้พิเศษ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะช้อปปิ้งหัวกะโหลกจระเข้สายพันธุ์สยามนะคะ สีเขียวมรกต เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ๆค่ะ หัวกะโหลกสวย ผิวสวยนะคะ ใช้จระเข้หนึ่งตัวเต็มๆนะคะ จระเข้ที่ใช้ตัวนี้คือความยาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองเมตรครึ่ง คือตัวใหญ่กว่าน้องเอ๋ว่างั้น <laughs> นะคะ แล้วก็มาประกอบให้กับพี่ๆเป็นจระเข้หนึ่งใบนะคะ อายุของจระเข้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม ปีครึ่งขึ้นไปนะคะ นั่นหมายความว่าค่าอาหารค่าเลี้ยงดูของน้องเนี่ยเกินหลักหมื่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะความคุ้มค่าพี่ๆขาเอาแค่ต้นทุนก็คุ้มแล้วค่ะ ยังไม่รวมงานฟอกงานผลิตนะคะต้นทุนมหาศาลค่ะพี่ๆค่ะแล้วดูใกล้ๆนะคะ หนังสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ดูด้านในนะคะ เฉพาะด้านนอกเนี่ยคุ้มแล้วค่ะ ทีนี้ดูด้านในนะคะ เฉพาะค่าซับเฉพาะค่าซับในที่ผลิตจากหนังวัวแท้ ตัวนี้ต้นทุนไม่ต่ำกว่า สองพัน นะคะ พี่ๆขาซับในหนังวัวไม่ใช่ต้นทุนเบาๆเลยนะคะอ่าหนังจระเข้สีที่หนึ่งค่ะ พี่ๆค่ะคือสีเขียวมรกตสวยงดงามมาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ส่งข้อความมาหาน้องเอ๋ได้เลย เห็นอย่างนี้แต่ใจดีมากเลยนะคะ มาต่อกันที่สีเทาสวยสวยทุกคนค่ะ สวยจนบรรยายไม่เป็นกระพูดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดภาษาไหนแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถือสวยมาก คล้องแขนสวยมาก สะพายขึ้นไหล่สวยมากค่ะ สีเทาพี่ๆขาหนังเนี่ยไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาว แต่ธรรมชาติของจระเข้นะคะ พี่ๆขาธรรมชาติของเขาเนี่ย จะต้องมีร่องรอยของการใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์นะคะต่อให้เป็นนางงามระดับโลกนะคะต้องมีไฝมีต้องมีรอยเหี่ยวซึ่งธรรมชาติของสัตว์เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เลยแต่ที่น้องเอ๋คัดให้กับพี่ๆนี่คือระดับนางงามทั้งนั้นแต่สิ่งที่น้องเอ๋คัดนะคะก็คือร่องรอยของการใช้ชีวิตร่องรอยตามธรรมชาติเนี่ยจะต้องมีไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของทั่วทั้งใบคือจะไม่มีแผลลึกแล้วก็จะไม่มีแผลยาวแต่ถ้าเป็นร่องรอยธรรมชาติเนี่ยเราจะให้แบบมันมีน้อยที่สุดเลยนะคะพี่ๆคะย้ำกับพี่ๆเลยนะเรื่องนี้นะคะพี่ๆคะคือน้องเนี่ยจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับงานผ้างาน พี ยู ได้เลยเพราะพวกนั้นจะไม่มีเลยเพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นนะคะมันถูกสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้สวยแค่ไหนก็ได้แต่ถ้าพี่ๆเจอร่องรอยการใช้ชีวิตโดยตามธรรมชาตินะอ่ะเดี๋ยวน้องเอ๋ยกตัวอย่างให้ดูใบนี้อ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ร่องรอยจากการใช้ชีวิตตามธรรมชาติอย่างเงี้ยแผลแผลลึกแผลยาวไม่มีแต่แบบมีประมาณเนี้ยยังไงมันต้องมีนะคะยังไงมันต้องมีแล้วพี่ๆดีใจไว้เลยว่าเนี่ยมันมันคือสัตว์ดุร้ายแล้วมันเป็นนักสู้ยังไงมันก็ต้องมี ลูกค้าน้องเอ๋เนี่ยซื้องานใบหนึ่งหลายล้านบาทนะคะ ของแท้นะคะพี่ๆต่อให้ใบหลายล้านบาทนะก็ต้องมีค่ะ ก็ต้องมีมีประมาณเนี้ยน้อยมากค่ะก็ต้องคัดให้มันน้อยที่สุดซึ่งน้องเอ๋คัดแล้วคัดอีกคัดระดับนางงามให้แล้วพี่ๆค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะของแถมช่วงนี้แถมหนึ่งชิ้นเป็นซองจดหมายหนังงูนะคะสวยและเลิศหรูและใช้งานดีมากๆนะคะพี่ๆค่ะสวยน่ารักมากรู้ไหมคะหนังงูที่ร้านน้องเอ๋ขายดีมากเพราะอะไรรู้ไหมน้องเอ๋ก็เอาซองจดหมายมาไว้อ่อยเหยื่อ <laughs> พี่ๆค่ะพอลูกค้าเห็นโอ้โหขนาดของแถมยังสวยขนาดนี้กระเป๋าจะสวยขนาดไหนหนังงูที่ร้านน้องเอ๋ก็ขายดีมากๆค่ะนี่ค่ะด้านในนะคะสีเทาสวยปังอลังเวอร์เลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปคือสีเปลือกมังคุดซึ่งหน่อยมีแค่สามสีเท่านั้นสีละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะงานสวยจริงมากเลยแล้วก็สวยตาแตกมากเลยค่ะพี่ๆค่ะดูค่ะสีเปลือกมังคุดอ้อยหาได้จากที่ไหนหัวสวยขนาดนี้ลำตัวสวยขนาดนี้ผิวหนังสวยขนาดนี้จริงๆนะคะพี่ๆค่ะงานที่น้องเอ๋นำมาเสิร์ฟเป็นงานคุณภาพหลักหมื่นเป็นงานคุณภาพหลักหลายหมื่นค่ะเป็นงานราคาหลายหมื่นบาทนะคะแล้วน้องเอ๋จัดให้เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยบวกกำไรหลักร้อยทั้งทั้งที่น้องเอ๋แจ้งกับพี่ๆเลยนะปกติทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะเพราะว่า ราคาส่งก็คือหมื่นกว่าบาทแต่ว่าของเอ๋เนี่ยคือกรณีพิเศษสุดๆเลยนะคะพี่ๆคะสินค้าสวยมีจำนวนจำกัดถ้าพี่ๆสนใจพี่ๆก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยรับรองว่าพี่ๆจะได้งานหนังแท้นะจระเข้แท้ไปไว้ใช้งานถือไปไหน ไม่มีใครกล้าพูดว่าพี่ถือจระเข้ปลอมอย่างแน่นอน ยิ่งถือไปอวดไปโชว์ไปออกงานจะอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศมหาเศรษฐีทั่วโลกเห็นก็ต้องมองค่ะ เพราะว่ากระเป๋าของน้องเอ๋เป็นกระเป๋าที่ดาราเซเลบและมหาเศรษฐีคนทรงอิทธิพลรวมไปถึงราชวงศ์หลายประเทศทั่วโลก นิยมถือนิยมอวดนิยมโชว์และนิยมสะสมวัตถุดิบที่น้องเอ๋นำมาให้ก็คือวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกสูงกว่ากระเป๋าทั่วๆไป เชื่อไหมกระเป๋าใบละสองสามแสนต้นทุนต่ำกว่าหนูนะ กระเป๋าใบละสี่ห้าแสนต้นทุนก็ต่ำกว่าหนูนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะชอบคุณภาพพี่ๆค่ะ ถ้าชอบคุณภาพพี่เลือกน้องเอ๋พี่จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ